ทุบแล้วทุบแล้วทุบแล้ว มุดแล้วมุดแล้วมุดแล้ว มุดแล้วมุดแล้ว ใส่โม่งแล้ว เดี๋ยวขอกูซูมก่อนแป๊บหนึ่ง มุดแล้วปล้นแล้วปล้นแล้ว ฮัลโหล ปล้นแล้วปล้นแล้ว ปล้นแล้วปล้นแล้ว เอาแล้วหยิบบุหรี่ไปด้วยเว้ย เอาเหล้า
โดนแล้ว
ฮัลโหล กลับบ้านดีฝ่า